สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy เลยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมผีสยองขวัญนั่นเอง เกมเนี้ยผมเคยเล่นไปแล้วนะ เมื่อนานมาแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนกับเกมเฟรดดี้นั่นแหละ มันให้เราหาโทรศัพท์นะครับท่านผู้ชม มันก็จะน่ากลัวหน่อยแหละดูจากสภาพทีนี้สิครับให้ตายแต่ซาร่า ดูดิ ผมเคยเล่นมาแล้ว นี่ทุกครั้งที่คุณได้โทรศัพท์เนี่ย มันก็จะมีปรากฏการณ์แปลกๆขึ้นมานั่นเอง เราลองเดินเข้าไปในห้องนี้ดูหรือเปล่า คุณได้ยินเสียง เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย นู่น อุ้ย มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ เฮ้ย มันมาแล้ว อุ้ย ไอ้อ้วนอยู่ตรงนั้นด้วย หาโทรศัพท์ครับ หาโทรศัพท์ เกมนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่แบบผีมันจะไล่ตามเลยนะ เวลาได้ของแต่ละครั้งไงคือผีมันจะทวีคูณ ซึ่งไอ้ผีตัวนั้นนะมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นได้ ตอนนี้ผมต้องเดินหาโทรศัพท์ต่อไป ให้ตายเถอะ ห้องนี้ผมอยากเข้าไปดูจังเลยอะ มีตัวปะวะ เฮ้ย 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 เฮีย มันมาอย่างนี้เลยอะให้ตายเถอะ เฮ้ย นี่แทบหายใจไม่ทันเลยนะ มันให้เราเก็บโทรศัพท์จำนวนสิบนะ แล้วมันจะมีไข่ด้วยปะ ไอ้ผีนั่นมันจะมาตรงไหนนะเมื่อกี้ ข้างหลังเรามั้งเนาะ มันจะมาตรงนี้แหละ มันจะมาตรงนี้ ไอ้อ้วนเนี่ยมันก็จะขยับได้เหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ถึงตามันไง มันเลยยังไม่ขยับ เราได้โทรศัพท์ประมาณสักสี่ห้าเครื่องนู่นมันถึงจะขยับได้ ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรอีกหรือเปล่า เกมนี้อาจจะไม่ได้เล่นนานมากนะครับท่านผู้ชมให้ตายเถอะ เฮ้ย ทำไมประตูมันติดได้เฮียตกใจหมดเลยอะ มันมาแล้วครับเฮ้ย Slender Man ก็มี ต้องบอกก่อนนะว่าใครที่กลัวผีเนี่ยห้ามเล่นเกมนี้เด็ดขาด อย่าบอกว่าไม่เตือนนะ หรือว่าถ้าคุณดูอยู่ก็ขออภัยด้วยนะ คุณตกหลุมพรางเข้ามาดูเกมสยองขวัญแล้วให้ตายเถอะ เกมนี้มันจะ jump scare ด้วย มันจะมีอยู่สองด่าน ด่านแรกอ่ะมันไม่มีหรอก เจ้า Slender Man อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยมันเล่นมาอย่างนี้เลย มันเป็นด่านที่ยากเลยนะ ด่านนี้ด่านยากๆเลยนะเนี่ย มา เก็บนี่ แล้วเราไปนู่นกัน ไม่มีตัวมาเนาะ ตรงนี้มีทางไปด้วย เฮ้ย มันขยับได้ด้วย มันขยับได้ แต่ว่า มันยังไม่ตามเราหรอก ประตูที่เราเข้าไปปะ เอาสกุไม่กล้าเดินแล้วดิ สกุไม่กล้าเดินแล้ว ให้ตายเถอะซาร่า ผมต้องมานั่งจ้องไอ้เจ้าตัวนี้ แถมประตูมันก็เปิดปิดเองได้ด้วย ผมต้องทำยังไงถึงจะรอดไปจากที่นี่ได้ มันมาด้านนี้แล้วตัวหนึ่งเฮ้ย Slender Man เฮ้ย ไม่เอาสิครับ ให้ตายเถอะ มาเล่นอย่างนี้ก็ช็อกตายพอดีอ่ะ เออ ไอ้เจ้าตัวนั้นมันต้องตามผมมาแน่ๆเลยอ่ะ แต่ถ้าเกมนี้มันมีปืนให้ผมใช้หน่อยก็ดีนะ มันจะได้ตอบโจทย์ผู้เล่นเกมมากกว่านี้ แต่เกมนี้มันมาแนวสยองขวัญอย่างเดียวเลย ผมไม่รู้ว่าไอ้อ้วนนี่มันจะขยับตอนไหน ดูสิ มันใส่แว่นด้วยแล้วก็มีหนวดด้วย ดูจากสภาพของมันแล้วเนี่ย มันก็น่าจะน่ากลัวไม่แพ้พวกนั้นแน่ๆเลยอ่ะ แต่พอมันอยู่เฉยๆมันก็ไม่น่ากลัวนะ มันก็แค่ตุ๊กตาอ้วนๆจ้ำม่ำตัวเฮ้ย Slender Man ประตูนั้นมันคงต้องรอให้ผมเดินไปแน่ๆเลย แต่ผมยังไม่ค่อยอยากจะเดินเข้าไปเท่าไหร่ ประตูนี้เปิดไปก็ต้องเจอดีแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยเหี้ยแล้ว เฮ้ย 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 มาแล้วครับตัวหนึ่ง มันไม่ได้ว่ามันจะมีแค่หนึ่งถึงสองตัวนะ ทุกครั้งที่เราเก็บโทรศัพท์ได้อะ มันจะทวีคูณเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผมไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะเกมนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นครั้งที่แล้วที่ผมเคยเล่นลงไป เอ้ย Slender Man ก็ยิ่งจะมาเนี่ยให้ตายเถอะ คุณรู้ไหม ความรักอ่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็จะมีได้นะ คนใกล้อ่ะ มักได้ใจเสมอ ส่วนคนที่ไกลอ่ะ มักแพ้คนใกล้เสมอให้ตายเถอะไอ้เวร มันโผล่มาอีกแล้ว ดูจากสภาพนี้น่าเอาไปทำเป็ดปักกิ่งมากเลย แต่ผมไม่ทำ เพราะมันคือผี เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องรีบวิ่งไปจากที่นี่ให้ได้ แต่ผมก็ไม่การันตีหรอกนะว่าผมจะชนะด่านนี้หรือเปล่า ให้ตายเถอะซาร่า ช่วยผมทีเถอะ ตอนนี้ผมต้องหาทางออกไป ห้องที่ผมเข้าไปเมื่อกี้ ที่ว่าผมเจอดี ผมเปิดไปผมอาจจะเจอดีก็ได้นะ เฮ้ย กูไม่กล้าเก็บแล้วโทรศัพท์เนี่ย กูไม่กล้าเก็บแล้ว ทะลุเข้ามาในห้องที่ไม่มีอะไรเลย เปิดประตูเข้าไป เจออะไรหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยมันตามมาแล้วจ้ามันตามมาแล้ว มันตามมายั่วๆเลยจ้า ตอนนี้มันก็จะโหลดผีเฮ้ยเฮ้ยนี่ทางออกนี่ทางออกถ้าหาครบหาเอ้ยมาแล้วจ้าแม่จ๋ามันมาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้าได้เวลาวิ่งแล้วได้เวลาวิ่งแล้วเฮ้ยขอเก็บก่อนเลยครับขอเก็บก่อนละครับวินาทีนี้มุ่งหน้าไปที่ไหนผมก็ยังไม่รู้เลยนั่นคือปืนใช่ไหมขอให้เป็นปืนเถอะไม่ใช่ปืนแล้วหันมาตรงนี้ก็ไม่เจออะไรตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ทำให้มันช้าลงได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะให้ตายเถอะซาร่าช่วยผมทีจังหวะนี้วินาทีนี้ผมต้องเปิดเข้าไปในประตูที่ผมไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรหรือเปล่าขอเก็บของก่อนนะแปะแล้วฮะตอนนี้โผล่ออกมาผมเจอมันอีกแล้วครับผมผมเจอมันอีกแล้วจ้ามาสองตัวเลยจ้าโอ้โหกับข้าวจะกับข้าวไอ้ตายเถอะผมโผล่ไปผมจะเจออะไรหรือเปล่าวะตรงนี้เนี่ย โอ้ยสรรหาคำพูดมาจังเลยนะให้ตายเถอะอ้า แม่มึงเอ้ยช่วยผมทีผมออกไปจากที่นี่ไม่ได้ผมต้องโดนมันเล่นแน่ๆเลยดูสิเจ้าพวกนี้มันก็ยังอยู่ในห้องนี้ผมเปิดไปผมก็จะเจอมันหรือเปล่าอะยังไม่เจอครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเงาเห็นเงาด้วยเห็นเงาด้วยเห็นเงาด้วยโอ้ยนู่นนู่นขอไปตรงนี้นะอย่าเพิ่งหลอกกันนะอย่าเพิ่งหลอกกันนะเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับผมเอาเป็นว่านะฮะใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเกมหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ